สวัสดีครับ จากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ อ้าวหวยออกกะ ออกว่าคือบ้านคือเมืองเขานะครับ ออกศูนย์ศูนย์นะครับ อ่า เลขของอาจารย์นครเพ็ญกับว่าเขานะครับ เพราะว่า ชุดล่าง มีเลขบน ผสมนำนะครับ แต่ว่าเลขสี่หางอันตรายก็ได้แต่หกสามนะครับบ่มีหกสองนะครับ อืมกลับไปกลับมานะครับ มันก็เป็นสูตรคำนวณนะครับกะ ทำเต็มที่แล้วนะครับกะขอโทษ เอฟ ซี หลายๆนะครับ งวดที่ผ่านมา เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งนะครับบาดนี้ สีบ่จับหลายนะครับจะเอาแต้มจับเลยนะครับสิเฮ็ด แบบ ง่ายๆนะครับ มันมีสูตรเข่าอยู่ครับ เอฟ ซี แต่ว่าห่างอาจารย์นครเพ็ญผัดบ่เอา นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่ง งวดนี้ก็เอาชุดนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวสองชุด ชนกันเลยนะครับหลักสิบแต่ว่าหลักหน่วยนี่ หลักหน่วยก็จับสูตรชนเลยนะครับ มันมีเลขสามตัวที่ เข้านะครับแต่ว่าหางว่ามันหลายงวดนะครับมันหลายงวดอีหลีนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวสิสิเปิดให้เบิ่งนะครับมันหลายงวดแล้วอีหลี มันจนสิสุดหน้ากระดาษนะครับ นี่ครับ มันหลายงวดอีหลีนะครับ แต่นี่ก็ประมาณจะงวดแล้วสิเต็มหน้ากระดาษแล้วครับ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบหกงวดนะครับ งวดนี้เป็นที่งวดที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เสียวอันนี้เลยเสียวชุดนี้เลยนะครับ ถ้าสีออกเป็นงวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ดนะครับนี่ งวดที่ยี่สิบเจ็ดนะครับงวดที่ผ่านมากะ แปดเก้าศูนย์นะครับมันก็เข้าศูนย์นะครับอันนี้เข้าเฉพาะหลักสิบโดยเฉพาะนะครับ นะครับเดี๋ยวก็ใช้อีกสูตรหนึ่งกะ สีจับชนเลยนะครับ เอฟ ซี สีจับชนเลยนะครับ อีกสูตรหนึ่งก็แกะแกะมาจาก ใส่เนาะ สีเฮ็ดสองสูตรชนเลยนะครับชนได้เท่าไรก็เอาเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เท่ากันนะครับ ซ้ำกันนะครับ ยี่สิบ ซ้ำกันนะครับเท่าๆกันนะครับ อันนี้ก็มาหลักสิบโดยตลอดนะครับแต่ว่าเป็นเลขเป็นเลขหาหาตัวนะครับ นี่ครับ สองสูตรนี่จับชนกันเลยนะครับ จับชนกันแล้วมันสิมันสิเฮ็ดสองสูตรนี้นะครับออกเข้ามาซ้ำกันนะครับ จับชนกันเลยนะครับจับชนแล้วสิได้ตัวใดแล้ว อาจารย์นครเพ็ญเฮ็ดไว้แล้วครับ มันคือหลักสิบ สองสูตรนี้จับชนกันเลยนะครับได้เท่าไรกะ เอ่อ เป็นตัวนั้นเลยนะครับ นี่ครับสองสูตรเนี่ย จับชนกันเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ งวดนี้ งวดนี้สูตรที่หนึ่งได้แปดศูนย์หนึ่งห้าหกนะครับงวด ชุดที่สองได้หกเจ็ดแปดนะครับ ชนกันที่หกกับแปดนะครับ สูตรนี้นะครับ ชนกันที่หกกับแปดนะครับ นี่ครับเป็นสูตรที่ นี่ครับ ชุดที่หนึ่งนะครับได้แปดศูนย์หนึ่งห้าหก สูตรที่สองได้หกเจ็ดแปดนะครับชนกันที่หกกับแปดนะครับ ก็จับหลักสิบก็คือหกเจ็ดแปดแล้วก็ เลขเด่นที่หกแปดนะครับหลักสิบนะครับ สำหรับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยกับสองสูตรชนด้วยกันนะครับกะ เจ็ดแปดหนึ่งสามสี่หก สูตรที่สองกับหกเอ่อสี่หกเก้าสองนะครับ ชนกันที่สี่กับหกนะครับก็คือคือ ชนกันที่สี่กับหกนะครับ สองสูตรนี่แต่ว่า สูตรทั้งใต้นี่เป็นสูตรที่จับนะครับเป็นสี่ตัวนะครับ แล้วจับคู่ออกมานะครับก็ได้เป็น หกสี่หกหก หกเก้า หกสองเจ็ดสี่ เจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดสองแปดสี่แปดหกแปดเก้าแปดสองนะครับ บานนี้ ชุดนี้นะครับ แต้มมันเป็นแต้มหาตัวนี่ครับเป็นแต้มหาตัวนะครับเนี่ย เป็นแต้มหาตัว แต่ว่าหัง จับคู่ขี้ได้นะครับแต่ว่าหัง สีเอามาเป็นแต้มลดให้เหลือตัวเดียวนี่มันสิเข่าเข่าเข่าทั้งเข่าทั้งผิดนะครับ แต่ว่าหัง งวดนี้ได้แต้มคู่ สี่นี่บ่แม่นเลขสี่นะครับสี่นี่ก็หมายถึงว่าเป็นเลขคู่นะครับเลขคู่ก็เหลืออยู่ สองสี่แปดนะครับมันลดได้เหลือจากหาตัวให้ลดได้เหลือสามตัวนะครับ ลดเหลือสามตัว นะครับ จากแต้มนะครับ ลดเหลือสามตัวบานนี้แต้ม มันมันแต้มมันเด่นตัวใดนะครับก็คือ หกสี่เนี่ยเป็นชุดเด่นเด่นก็คือ มีหกมีสี่นะครับนี่คือชุดเด่นนะครับ แปดหกเนี่ยก็คือชุดเด่นนะ นี่ครับ หกสี่เนี่ย หกสี่แปดสี่เนี่ยครับเป็นชุดเด่น บานนี้หกสี่นี่ชุดเด่น แปดสี่เนี่ยเป็นทั้งทั้งเด่น ทั้งชุดเด่นแล้วก็ชุดแต้ม นะครับ อ่า เอฟ ซี มักชุดใดก็จัดเอานะครับ บานนี้ แต้ม เจ็ด เจ็ดสี่นี่ เจ็ดสี่นี่ก็เป็น ชุดเด่น เด่นในตัวนี้นะครับ แต่ว่าเป็นเป็นแต้มเด่นร่องนะครับ แต้มที่เด่นที่สุดนี่ก็คือ มี หกสี่ แปดหก แปดสี่ นะครับ เอฟ ซี อันนี้คือเป็นแต้มเด่นนะครับเป็นแต้มที่เด่นนะครับ อันนี้เป็นเป็นแต้มที่เด่นร่องอันนี้ก็เด่นร่องนะครับ อันนี้คือเป็นชุดล่างนะครับชุดล่าง อ่า คือว่า เอาให้สี่ชุดก่อนหาชุดก่อนนะครับแล้วก็จะมาตัดอาจารย์นครเว้นเสีย หาเลขดับมาตัดให้อีกหาคู่ดับ มาตัดให้อีกนะครับอันนี้คือ เฮ็ดให้เห็นว่าอันนี้เป็นชุดล่างนะครับ หรือ เอฟ ซี มัก มักชุดใดนะครับ อย่าลืมว่าในนี้สิมีเลขบนอยู่ชุดหนึ่งนะครับ เลขบนนี่อาจารย์นครเพ็ญเล่ๆอยู่นี่ก็คือชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับชุดที่เจ็ดนะครับ ชุดที่ติดเจ็ดนะครับ ที่เป็นเลขบนนะครับ คือยังสี่ครับ แต่บนบนนี้ มีชุดมีชุดเด่นอยู่คร่าวๆแล้วนะครับก็คือชุดนี้กับชุดนี้กับชุดนี้นะครับบนนะครับ แต่ว่าสามงวดที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ในสิบสองหางเนี่ยสิมีชุดบนอยู่ชุดหนึ่งนะครับ สิมีชุดบนเขานำตลอดนะครับ อยู่ในนี้นะครับ เอฟ ซี มักตัวใดก็จัดนะครับ แต่ว่าสมมติ ชุดล่างก็คือ ให้สี่ชุดหรือห้าชุดนี้ก่อนนะครับให้ให้เบิ่งก่อนนะครับ ให้ เอฟ ซี มักเออในชุดนี้ก็จัดไปถ้าไม่ชอบก็ อ่าล่อตัดหรือว่า หรือมักตัวใดก็จัดหาลอตเตอรี่ก่อนนะครับ อ้าวอันนี้ก็คือชุดล่าง จับด้วยจับด้วยแต้มออกมาก่อนนะครับคือแต้มคู่นะครับ เด่นที่แต้มคู่นะครับแต้มคู่ก็ ศูนย์ แต้มสองแต้มสองเนี่ยอยู่ในชุดเด่นเลยนะครับ แต้มสี่ก็อยู่ในชุดเด่นเลยนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้เด่นทั้งแต้ม ทั้งเด่นทั้งเด่นทั้งแต้มอันนี้เด่น อันนี้เด่นแต้มนะครับ อ่า เอฟ ซี มักจะได้ก็จัดไปนะครับ เอาท้ายนี่ก็อาจารย์นครเพ็ญก็ คลิปต่อไปก็สิตัดลงให้อีกกระสันกาจะเฮ็ดชุดบน ให้เบิ่งก่อนนะครับ อ่าท้ายนี่ก็อาจารย์นครเพ็ญก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ท้ายนี้ก็อาจารย์นครเพ็ญก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีสวัสดีครับ